สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องนายตะวันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นการรีวิวสินค้าอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ ซึ่งผมจะพยายามทำคลิปให้มันสั้นแล้วก็รวบรัดกระชับนะครับ อันนี้สังเกตกล่องสิ่งของที่จะเอามารีวิวยังเหลืออีกหลายอย่างเลยนะครับ ช่วงนี้โควิดระบาดนะครับ ไอเทมที่จะเอามารีวิวก็จะเป็นสิ่งนี้ครับ เพิ่งสั่งมาเลยนะครับ มันโฟกัสไหมเนี่ย นี่ <coughs> Pulse ใช่ไหม Pulse Oximeter Fingertip นะครับ แปลง่ายๆก็คือเครื่องวัดออกซิเจน ปลายนิ้วนะครับ ปลายนิ้ว เดี๋ยวเรามา unbox กันเลยนะครับ ราคานะครับที่เห็นอยู่ทั่วไปก็อยู่ในพวกเว็บช้อปปิ้งออนไลน์ก็มีตั้งแต่หลักร้อยหลักพันก็มีนะครับ แต่ถ้าบางช่วงที่เคยเห็นนะครับ บางช่วงจุดพีคช่วงที่โควิดระบาดเยอะๆก็แพงขึ้นแบบเยอะมากนะครับ โอเคนะครับ ใครที่ซื้อสามารถไป search ได้นะครับ ผมไม่มีได้โพสต์ลิงก์อะไรนะครับ เดี๋ยวเรามา unbox กันนะครับ เครื่องหน้าตามันก็เหมือน staple นะครับ เหมือน staple เลย โอเคครับ หลังจากแกะกล่องแล้วนะครับ อันนี้เอาให้ดูใกล้ๆอีกครั้งนะครับ เหมือนที่หนีบ staple นะครับ แวบแวบเย็บแม็ก ขั้นแรกนะครับ unbox เลยนะครับ ในกล่องก็จะแถมสายมาให้นะครับ แถมสาย กล่องจิ้วเดียวนะครับ แถมป้ายอะไรก็ไม่รู้ ป้าย คิว ซี นะครับ มีแค่นี้เองนะครับ แพงมาก แล้วก็สอนวิธีใช้นะครับ วิธีใช้นะครับ อันนี้คือตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่อง ขั้นแรกก็เขาให้ร้อยสายเข้าไปนะครับ เพื่อที่เอาไว้ถือได้นะครับ ผมจะร้อยสายก่อน เพื่อจะพกไปไหนได้นะครับ นี่เรียบร้อยครับ เวลาใส่ไปก็หิ้วใส่มือไปนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะมาใส่ถ่านครับ ซึ่งส่วนใหญ่เขาไม่แถมถ่านให้เรานะครับ หลาย ไม่มั่นใจว่าบางรุ่นมีแบบชาร์จได้ไหม แต่ผมว่าซื้อแบบใส่ถ่านดีกว่า เผื่อแบตเสื่อมเราก็เปลี่ยนแค่ถ่านนะครับ ซึ่งถ่านของรุ่นที่ผมซื้อมาก็จะเป็นถ่าน อ่ะ เดี๋ยวแกะที่ใส่ถ่านก่อน เนี่ย อยู่ข้างใต้ เป็นถ่าน เอ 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 นะครับ สาม เอ ไซส์นี้ ไซส์ทั่วๆไปมันคือ สอง เอ นะครับ อันนี้คือไซส์เล็กกว่าปกตินะครับ อันนี้ เอ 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 ก็ใส่ลงไปนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์บอกนะครับว่ารูปฐานเลย เราจะสามารถหันหัวซ้ายขวาได้ถูกต้องนะครับ ตามสัญลักษณ์เลย ปิดฝาครับ เราก็พร้อมใช้งานครับ พร้อมใช้งาน วิธีตรวจสอบก็คือกดปุ่มมันต้องมีสีไฟสีแดงๆขึ้น แล้วมันก็แล้วแต่ยี่ห้อเนาะ อันนี้มันไฟสีแดงนะครับ โอเค ถ้าไม่ได้เอานิ้วใส่เข้าไปมันจะออฟ มันจะปิดออโต้นะครับ มาทีนี้เป็นความรู้หน่อยนะครับ เขาบอกว่า <coughs> ไอ้เครื่องนี้อาจจะไม่สามารถใช้ตรวจว่าเป็นโควิดได้นะฮะ แต่ใช้เฝ้าระวังได้ เพราะว่าเขาบอกว่าผู้ป่วยที่พักรักษาตัวเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับ อาการที่ที่สมมติมันจะเขาจะบอกว่าอยู่บ้านเนี่ยประมาณว่ายังแข็งแรงดีอยู่ แต่เวลาไปตรวจออกซิเจนแล้วพบว่าออกซิเจนมันน้อยนะครับ ออกซิเจนมันน้อย หายใจเหนื่อยหอบอะไรแบบนี้ อันนี้คือผมอ่านให้ฟังเลยนะครับเนี่ย เขาบอกว่าจากการวิจัยนะครับ ผู้ป่วยหลายรายไม่พบอาการผิดปกติอะไรเลย หากมีก็น้อยมากนะครับ แต่เมื่อมาวัดมาวัดค่าออกซิเจนในเลือดเนี่ยกลับต่ำผิดปกติมากนะครับ ขัดกับอาการของผู้ป่วยภายนอก ประมาณว่าภายนอกดูดีแต่ภายในแบบแย่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นไอ้เครื่องนี้จะช่วยให้เราเฝ้าติดตามอาการได้นะครับ โอเคครับ แล้วก็ย้ำอีกทีนะครับ เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วไม่สามารถวินิจฉัยนะครับ ว่าติดเชื้อหรือไม่ได้นะครับ แต่สามารถเฝ้าติดตามและเฝ้าระวังอาการของมันได้นะครับ วิธีใช้ครับ วิธีใช้ เราก็หนีบ staple ขึ้นมา ก็คล้ายๆแบบ staple นะ เราเอานิ้วเข้าไปให้สุดๆนะครับ มันจะมีร่องไฟอยู่ตรงนี้ ร่องไฟก็เอาเข้าไปครับ ชึบ แล้วก็ปล่อยมือ ไม่เจ็บนะครับ อันนี้ไม่เจ็บ จากนั้นกดปุ่มเปิดครับ ปุ่มเปิด จากนั้นก็รอสักพัก ซึ่งเท่าที่ผมรู้ก็บางทีก็นานบาง อ่ะ มาแล้วฮะ เก้าสิบเก้า นะครับ เก้าสิบเก้า แล้วก็อีกตัวนึง เจ็ดสิบสาม เลขตัวบนนี่คือระดับออกซิเจนนะครับ ที่ผมมีอยู่ในตัวผม <coughs> ประมาณนี้ ส่วนตัวด้านล่างคือหัวใจนะครับ ว่าหัวใจตอนนี้เต้นกี่ครั้งต่อนาทีนะครับ อ้าว ตอนนี้เหลือ เก้าสิบเจ็ด แล้วก็มัน มันไม่ได้คงที่นะครับ มันก็สวิงไปสวิงมา โอเคนะครับ ผมจะจดไว้ที่ประมาณ เก้าสิบเก้า หรือ เก้าสิบเจ็ด ทีนี้อัตราของออกซิเจน ถ้าออกเลขก็จะหายไปทันทีครับ อัตราของออกซิเจนเขาบอกว่าถ้า เก้าสิบห้า ขึ้นไปครับ ถือว่าออกซิเจนในเลือดปกติดีนะครับ เก้าสิบห้า ขึ้นนะ แต่ถ้า เก้าสิบ ถึง เก้าสิบสี่ ให้ระมัดระวังอาการผิดปกตินะครับ ส่วนถ้าน้อยกว่า เก้าสิบ แสดงว่ามีภาวะออกซิเจนในเลือดต่ำ รีบไปพบแพทย์ด่วนนะครับ แต่ประเด็นคือ เขาบอกว่าวัดแล้วเนี่ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่งประมาณว่าอย่าพึ่งเชื่อเนี่ย ให้ออกกำลังกายเบาๆสักสามนาที แล้ววัดใหม่อีกรอบนะครับ แล้ววัดใหม่อีกรอบ มันไม่ควรจะได้ต่างกันมากนะครับ ไม่ควรจะต่างกันมาก เขาว่านะ ประมาณว่า <coughs> หากวัดแล้วได้ต่ำกว่าของเดิมเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ ควรรีบพบแพทย์เลยนะครับ เขาว่านะ เขาบอกว่าค่าที่วัดได้หลังจากออกกำลังกายสามนาทีเนี่ย ควรเท่าเดิมหรือมากกว่าเดิมนะครับ โอ้โห เมื่อกี้ผมได้เก้าสิบเก้าแล้วมันจะเท่าเดิมได้ยังไง แต่เมื่อ แต่เมื่อกี้ของผมมันลดมาเก้าสิบเจ็ดนะครับ ไป เดี๋ยวไปออกกำลังกายกันสักครู่สามนาที สำหรับคนที่ไม่แข็งแรงเขาแนะนำให้ปั่นจักรยานอากาศนะครับ เดี๋ยวผมจะทำอะไรดี ก็กระโดดตบก็ได้นะ หรือวิ่งจ็อกกิ้งในห้องอัดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาเจอกัน โอเคครับ ตอนนี้ผมออกกำลังกายครบสามนาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาวัดกัน เหงื่อแตกเลย เหงื่อออกเลยนะครับ เหงื่อออก มาลองดูนะครับ ชึบ แล้วก็กด หวังว่าจะไม่ลดลงเกิน สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ รอบล่าสุดนี้คือผมได้ เก้าสิบเจ็ด นะ ก่อนที่จะถอด ตอนนี้หัวใจเต้นแรงขึ้นนะ ผมดูจากนาฬิกานะ ตอนแรกนั่งอยู่นี่ประมาณ อ่า เก้าสิบหก ครับ เก้าสิบหก ก็ลดลงไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ <coughs> ลดลงไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ <coughs> มากกว่าหรือเท่ากับ เก้าสิบห้า ขึ้นไปนี่คือปกตินะครับ เรียบร้อยครับ <coughs> สำหรับการรีวิวนะครับ ไอ้เครื่องวัดออกซิเจน อย่างน้อยก็ช่วย <coughs> ติดตามอาการคร่าวๆ หรือประเมินอาการคร่าวๆได้นะครับ ถ้าแบบซื้อมาแล้วมาวัดแบบเราได้ แปดสิบ นี่คือก็ต้องรีบไปหาหมอแล้วนะครับ ว่าออกซิเจนในเลือดของเราทำไมมันต่ำจังเลยนะครับ ย้ำวิธีค่าของมันนะครับ เก้าสิบห้า ขึ้นไปนี่คือปกติ เก้าสิบถึงเก้าสิบสี่ นี่คือเฝ้าระวังนะครับ แล้วก็ถ้าต่ำกว่า เก้าสิบ มีภาวะออกซิเจนในเลือดต่ำนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ตอนนี้มีของที่จะมารีวิวเพียบเลยนะครับ ส่วนใหญ่ช่วงนี้จะรีวิวไอเทมที่เกี่ยวกับโควิดก่อนนะครับ แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ